แถมที่สำคัญค่ะ ราคาประหยัดลงด้วย อดจะพูดไม่ได้เลยกับเทรนด์เครื่องเลเซอร์ในช่วงนี้นะคะ วันนี้จะมาพูดถึงในส่วนของโปรแกรม Monopolar RF ซึ่งมีอยู่มากมายค่ะ แล้วทำไมมันถึงมีหลายแบรนด์เหลือเกิน แล้วทำไมมันถึงมีหลายเวอร์ชันก็เพราะว่า Monopolar RF นะคะ เป็นหนึ่งในสิ่งที่สามารถกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน อยากให้หน้ารัด กระชับ ฟีบ แล้วก็ดูเด็กลงนะคะ รวมถึงกระตุ้นให้ตัวริ้วรอยใบหน้าของเราดีขึ้น และไม่ใช่แค่หน้านะคะ เราสามารถทำที่บริเวณลำตัวให้เป๊ะ เนียน และพร้อมออกอีเวนต์ได้เลยนะคะสำหรับคนที่สนใจที่เล็งอยู่ว่าแล้วโปรแกรม Monopolar RF เนี่ย ปัจจุบันนะคะ เทคโนโลยีมันเร็วขึ้น ไวขึ้น หน้าจอมันมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ รวมถึง sizing probe ที่แปะอยู่บนหน้าเรานะคะ ก็ใหญ่ขึ้นทำงานได้เร็วแล้วก็แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ แถมที่สำคัญค่ะ ราคาประหยัดลงด้วย เอาเปล่า